สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำ น้ำพริกปลาย่างนะคะ นี่ก็สาวเมืองสิงห์กำลังคั่วพริกนะคะ วิธีคั่วพริก ก็ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ใส่กระทะลงไปแล้วเติมน้ำนะคะ เติมน้ำไปให้พอน้ำเดือด แล้วก็ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ คั่วกับน้ำจะน่าทานนะคะ ถ้าคั่วกับน้ำมันจะกระเด็นมากเลยนะคะ จะกระเด็นมากเลย ใช้น้ำคั่วนะคะ น้ำต้ม ให้เดือดๆนะคะ เดือดๆไปเรื่อยๆนะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่พอให้ไม่ติดกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปจะไม่ติดกระทะ แล้วก็พริกของเราก็จะสุกง่ายด้วยนะคะ พริกกระเทียมหอมเนี่ยสุกง่าย เหมือนกับว่าเราใช้ความร้อนในการต้มแล้วเราก็เอามาคั่ว คั่วให้หอมนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ทำของอร่อยอย่าใจร้อนนะคะ ถ้าเราทำแบบ ลวกๆมันก็จะไม่อร่อยเนาะ รีบๆร้อนๆเนาะ ไม่อร่อย เอาไปย่าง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 บางทีก็ ไหม้จนเกินไปนะคะ ไหม้จนเกินไป นี่นะคะ ก็เริ่มคั่วพริกไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะเริ่ม น้ำเริ่มแห้งได้ที่ น้ำเริ่มแห้งได้ที่ก็ คั่วไปอีกสักนิดนึงนะคะ การทำกับข้าวบ้านเราทำไม่ยากเนาะ ถ้าเราใส่ใจเนาะ อยากกินเมนูไหนที่อร่อยๆเราก็ ค่อยๆทำไปนะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะเอามาใส่ครกนะคะ ใส่ครกตำเลยนะคะ เราจะไม่ปั่นนะคะ ใช้ตำเอา ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ตำไปเรื่อยๆ ถ้าปั่นน่ะไม่เหนื่อยนะคะ ละเอียดไว แต่รสชาติ ก็เหมือนเดิมแหละนะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่สาวเมืองสิงห์จะไม่ปั่น ใช้ตำ ตำเอา ค่อยๆโขลกๆไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆโขลกๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ภาพก็อาจจะสั่นๆนะคะ มือนึงถือกล้อง มือนึงตำนะคะ มือนึงถือกล้อง มือนึงตำ น้ำพริกปลาย่างนะคะ น้ำพริกปลาย่าง นี่โขลกไปได้สักระยะหนึ่งยังไม่พอนะคะ แค่นี้ก็ยังไม่ได้ยังโขลกอีกนะคะ โขลก ค่อนข้าง ละเอียดแต่ก็ไม่ถึงกับเละนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ครกหินของเราก็ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ พริกล้นครกเลยนะคะ ตำตำตำภาพก็อาจจะสั่นๆเนาะ อย่าตาลายกันนะคะ ภาพอาจจะสั่นๆ อยากจะตาลายกันสักนิดนึงนะคะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งนะคะ นี่ปลาที่เราย่างไว้นะคะ ปลาที่เราย่างไว้ มีทั้งปลาสวาย มีทั้งปลาช่อนนะคะ มี2ปลาเลย เราเลือกได้เลยนะคะ ปลาดุกก็มีนะคะ เราย่างของไว้ แต่รอบนี้เราก็จะใส่เป็นปลา ช่อนนะคะ ใส่เป็นปลาช่อน แล้วก็เนื้อปลาสวายด้วยนะคะ จะหอมมากๆเลยนะคะ เวลาย่างแล้ว ปลาสวายแม่น้ำจะไม่คาวนะคะ พี่ๆทุกท่าน ถ้าเป็นปลาสวายเลี้ยงเนื้อจะคาวทานไม่อร่อย ปลาดุก เราก็ย่างไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ทำคลิปก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ก็จะพยายามทำให้ ดีขึ้นนะคะ นี่ปลาที่เราย่างนะคะ ปลาที่เราย่าง แล้วโขลกแกะเนื้อปลาใส่แล้ว อันนี้เป็นเนื้อเยอะๆนี่เป็นปลาสวายนะคะ ปลาช่อนด้วย เราใส่ไป2ปลาเลยวันนี้ น้ำพริกปลาย่าง2ปลานะคะ ตำตาลายกันอีกแล้วเนาะ พอตำมาปุ๊บกล้องมันก็จะ ครกใบขนาดกลางนะ ไม่ได้ครกขนาดใหญ่ ขนาดกลางนี่ก็จะยกไม่ไหวแล้วนะคะ ครกเล็กไปแล้วนะคะ หยิบครกใบผิดมาตำแล้ว รู้อย่างเงี้ยครกส้มตำซะก็ดีเนาะ แต่ถ้าเป็นครกตำส้มจะแหลกยากไง เราก็อยากจะใช้ให้ ไม่คิดว่าจะตำเยอะ <laughs> ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย ตำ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 ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้ว ตำพริกแข่งกับฝนนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาลมเริ่มแรงนะคะ แล้วก็ตำพริกแข่งกับฝน เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เนื้อปลากับพริกเข้ากันแล้ว ตำตำตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมก็หาผักรอเลยนะคะ มีแต่พริกนะคะ ตอนนี้มีแต่น้ำพริก ยังไม่มีผักนะคะ ตำไปเมื่อยด้วยนะคะ ที่หยุดเนี่ยเมื่อยด้วยนะคะ แล้วก็กลัวภาพจะสะเทือนเยอะ พี่ๆจะตาลายนะคะ แต่อยากให้เห็นนะคะว่าเราตำจริงๆ ตาลายกันไหมเอ่ย ขอโทษขออภัยนะคะ พยายามฝึกทำนะคะ ฝึกทำให้ดีนะคะ เพื่อให้พี่ๆเข้ามาชมแล้วไม่สะดุดใจนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อยากจะทำออกมาให้ได้ดีเนาะ <laughs> ใช้ความพยายามอย่างสูงนะคะ ใช้ความพยายามอย่างสูง เนื้อปลากับเนื้อ เครื่อง พริกหอมกระเทียมก็เริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมหยุดเพื่อรอปรุงนะคะ รอใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลา เติมผงปรุงรสใส่ มะนาวนะคะ ละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลามะนาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ไม่ละเอียดจนเกินไปแล้วก็ไม่หยาบจนเกินไปเนาะ พี่ๆท่านใดชอบบ้างไหมเนาะน้ำพริกปลาย่างนะคะ จะหอมมากเลยนะคะน้ำพริกปลาย่าง ปลาย่างบ้านสาวเมืองสิงห์สาวเมืองสิงห์ก็จะย่างด้วยกาบมะพร้าวนะคะ จะค่อยๆย่างรมควันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆลมควันไปเรื่อยๆนะคะ ย่างไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อปลาจะ เหลืองแล้วก็แห้งนะคะ แห้ง จะน่าทานนะคะ พี่ๆทุกท่าน ถ้าเราย่างด้วยเตาถ่านน่ะ มันจะควบคุมไฟยาก แล้ว ปลาก็จะไหม้บ้าง แห้งแข็งไปบ้างนะคะ แต่ถ้าเราใช้กาบมะพร้าวแล้วเราค่อยๆลมไปเรื่อยๆปลาก็จะสุกเสมอนะคะ แล้วก็เนื้อเขาก็จะไม่แข็ง ระหว่างรอนะคะ ตอนนี้ดูแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวกำลังจะเติมน้ำปลาร้านะคะ เตรียมน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลามะนาว ผงปรุงรส แค่นั้นเองนะคะ น้ำพริกปลาย่างไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะคะ เมนูอาหารที่เป็นน้ำพริกนี่เครื่องไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำพริกอย่างอื่นก็จะอาจจะมีเครื่องสักนิดนึงนะคะ ทานกับผักสดก็ได้ ผักต้มก็ได้นะคะ น้ำพริกปลาย่าง หน้านี้หน่อไม้เยอะๆก็ทานกับหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ ผักสดริมรั้วนะคะ เยอะ ทานได้อร่อยเลยล่ะค่ะหน้านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ หิวข้าวกันไหมเอ่ย หิวข้าวกันไหมเอ่ย ยั่วยั่วน้ำลายนะคะ น้ำพริกปลาย่างนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาย่าง เราใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้ว ถ้า เนื้อปลาของเขายังข้นอยู่ก็เติมน้ำต้มสุกลงไปด้วยนะคะ เติมน้ำต้มสุกลงไปด้วย ปลาร้าก็ สะดวกสบายนะคะ ใช้เป็นปลาร้าขวดที่เขาต้มสำเร็จรูปแล้วก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากต้มน้ำปลาร้านะคะ แต่ถ้าที่บ้านเรามีปลาร้าเยอะเราก็ต้มน้ำปลาร้านะคะ พอละลายออกมาแล้วจะได้เห็นว่า เนื้อน่าทานแค่ไหนนะคะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ น้ำพริกปลาย่าง ก็ไปทานกับปลาย่างที่เราย่างไว้ก็อร่อยนะคะ ตอนนี้คนพริกแข่งกับเสียงฝนนะคะ อาจจะมีเสียงดังมาเป็นช่วงๆ ขอโทษขออภัย ก็คนคนจนกว่าเนื้อปลาเขาจะ เข้านัวกับน้ำปลาร้านะคะ คนไปเรื่อยๆ แต่จะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะ มันจะไม่อร่อย ต้องข้นๆนะคะ ถ้าเป็นน้ำเจิงๆ แบบมีแต่น้ำอะ เวลาเราตักขึ้นมามันก็มีแต่น้ำไง นี่เราต้องตักขึ้นมาแล้วเป็นเนื้อๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วไปขยำข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอ้ยแซ่บ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ใครทานข้าวเหนียวก็ จ้ำกับข้าวเหนียวก็แซ่บเหมือนกันนะคะ เนื้อปลายังเป็นก้อนอยู่เลยนะคะ เพราะเราใส่เนื้อปลาเยอะ เราใส่พริกเยอะ เราก็ต้องใส่เนื้อปลาเยอะด้วยนะคะ แล้วเราก็มาค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคน อย่าตกใจนะคะ เสียงน้องแมว ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ พอเขา เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เขาเริ่มจะได้ที่แล้ว ทานกับ ผักนะ ถั่วนะ ถั่วฝักยาว แตงกวา มะเขือเนี่ย อร่อยเนาะ หน้านี้หน้าฝนก็จะมี ฝักลิ้นฟ้าเนาะ ฝักลิ้นฟ้า ก็เอามาเผาแล้วก็เอามา หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นทานกับน้ำพริกอันนี้ก็อร่อยนะคะ ตำไว้เยอะๆเราก็เก็บใส่ สามารถเก็บใส่กระปุกไว้ แล้วก็ ทานต่อได้อีกถ้าเราทานไม่หมดนะคะ เราก็แบ่งค่อยๆแบ่งออกมาทาน เป็นเมนูที่ง่ายๆนะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่ทำทีเราทำเยอะ ไว้กินได้สัก2วัน 3วันอย่างเงี้ย ถ้าใครอยู่2คนนี่ก็กินได้หลายวันเลยนะคะเนี่ย เต็มครกเลยนะคะ น่าทานไหมคะ พี่ๆไปหาผักมารอเลยนะคะ ไปหาผักมารอได้เลย เตรียมผักรอเลยนะคะ อร่อยในแบบฉบับของเรานะคะ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์นะคะ อร่อยในแบบฉบับของสาวเมืองสิงห์นี่แหละค่ะ ฝนก็ตกไปด้วยนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ตำน้ำพริกแข่งกับสายฝนนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะ ผักริมรั้วก็จะมีเยอะ เมนูน้ำพริกก็เราก็เลือกสรรได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากทานน้ำพริกอะไรนะคะ หน้าฝนก็จะหากินง่ายเนาะ มีปลาเราก็มาย่างไว้นะคะ ย่างไว้ตอนฤดูที่จะไม่ค่อยมีปลาแล้วนะคะ แต่บ้านสาวเมืองสิงห์จะมีปลาตลอดนะคะ มีปลาตลอด อยากกินตอนไหนก็ได้กินนะคะ แต่ที่ย่างไว้เยอะๆก็เพราะว่าเวลาเราอยากมาตำพริกแกงเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยไง ย่างเสร็จแล้วแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ จะไว้ได้นานนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ